ทุกคนเบิ่งอันนี้ เห็ดเผิ่งหวาน ห้าดอก อุ้ยสวยๆ งาม ว่าแต่ออกใหม่เด้อพี่น้องนี่ นี่ สี่ดอก ดอกที่ห้า สวยงามจ้ะ หัวตะโพ ปาดพี่น้อง มื้อนี้มาคนเดียวเด้อมื้อนี้ หมานขนาด เห็ดผึ้งขาลาย อย่างงามเลยพี่น้องเห็ดตุปุอยู่ เจออีกแล้ว เห็ดผึ้งหวาน อุ้ยงาม เห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดมันปูพี่น้อง ย่างมาเจออีกสองดอก นี่ สวยมาก บรรยากาศป่าเห็ดกะ นี่ป่าสนพี่น้อง เจออีกแล้วจ้า เห็ดผึ้งหวาน สวยมาก นี่ พูดอีกดอกหนึ่ง นี่ เห็ดผึ้งหวาน ป๊าดดอกนี้ไหม วัตโพขึ้นมาสวยมาก อ่อนๆเลยทุกคน อุ้ยสะออดแห้ง ป๊าดดอกนี่ คือมันใหญ่คักแท้ อู้เกือบแก่ เห็ดผึ้ง นี่งามคัก อืม เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลาย นี่ แล้วก็เห็ดผึ้งหวาน สามดอก ดอกน้อยๆน่ารัก อุ๊ย แม่ลูก อืม สวยมากเลยทุกคน สามดอกเปิด สามใบเถา <laughs> ป๊าดทุกคน ดอกนี้ แน่นมากเลย สวยมากมาย